ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อทำการหาเงินนะตรงนี้นะครับเป็นแอปมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมคิดว่าหลายๆคนคงยังไม่รู้นะฮะตัวนี้สามารถถอนเข้ากระเป๋า wallet ก็ได้นะทุกคนกับถอนเข้ากระเป๋า wallet ก็ได้นะโอเคนะถ้าใครอยากรู้แล้วนะครับก็ไปเริ่มกันเลยนะ โอเคนะทุกคนเมื่อเพื่อนกดเข้ามาในแอปนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จะขึ้นโชว์การแลกนะครับเพื่อนๆก็ทำการคลิกตรงสีมันม่วงถัดไปนะทุกคนก็ทำการคลิกไปเลยนะครับมันขึ้นของ True Money ผมคิดว่ามันจะมีของ True Money ถอนได้ทุกคนมันจะมีการถอนของเข้า True Money ด้วยนะโอเคก็ให้เพื่อนคลิกถัดไปนะทุกคนคลิกถัดไปนะครับก็กดเริ่มนะทุกคนนี่นะครับการเข้าสู่ระบบนะครับก็จะเข้าสู่ระบบด้วยวิธีการของ Google นะครับเดี๋ยวผมก็สมัครให้เพื่อนๆดูนะ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีที่ใส่รหัสเชิญนะครับสำหรับคนที่ มีขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ใส่ตามผมได้เลยนะครับ915920นะครับเพื่อนๆจะได้รับ500เหรียญนะครับเพื่อใช้ในการถอนนะครับตรงนี้เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับกดตรวจสอบรหัสนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้าสู่ระบบแบบนี้เลยนะทุกคนเข้าสู่ระบบแบบนี้นะทุกคนหน้าแบบนี้นะครับ การเล่นนะทุกคนก็ไม่ยากนะทุกคนก็ไม่ยากนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนตรงนี้นะครับก็จะใช้คะแนนนะครับหรือเหรียญนะทุกคนเพื่อใช้ในการแลกเป็นเงินเข้ากระเป๋า wallet ของเรานะครับนี่การแลกของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสอนวิธีการเล่นก่อนดีกว่านะครับวิธีการเล่นนะครับนี่มันจะเป็นเกมนะครับให้เราทำการโหลดมานะทุกคนนี่ก็จะขึ้นเกมแบบนี้เยอะแยะเลยนะทุกคนเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมกดที่ ดาวน์โหลดและเปิดวันเว้นวันนะครับตรงนี้ของเกมตกปลานะทุกคนกดคลิกเข้าไปเลยนะครับนี่ ใช้ได้เฉพาะการดาวน์โหลด DD Fit ครั้งแรกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะได้รับ500เหรียญนะทุกคน500เหรียญนะครับเพื่อใช้ในการถอนนะครับจับภาพการดาวน์โหลดอัปโหลดแบบนี้นะทุกคนนี่เป็นเวลา60วิแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองทำได้นะทุกคนลองทำได้ไม่ยากนะทุกคนไม่ยากนะครับเดี๋ยว เอาตัวอื่นดีกว่านะครับที่เป็นเยอะๆทุกคนนี่ ดาวน์โหลดเกมปลานะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับจะได้รับ 10,000 เหรียญเฮ้ยโคตรเยอะเลยทุกคนโคตรเยอะเลยนะครับนี่ พวกนี้นะครับก็ลองทำได้นะครับส่วนมากนะครับก็จะเป็นการ เล่นนะทุกคนเพื่อรับเหรียญนะครับการเล่นเพื่อรับเหรียญนะ ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับถ้าใครอยากลองดาวน์โหลดก็ลองดาวน์โหลดได้นะครับตรงนี้ ไม่ยากนะทุกคนไม่ยากนะ นี่ตัวนี้นะครับก็ตรงที่ประกาศนะครับยินดีด้วยนะครับก็จะมีเหรียญ400เหรียญ800เหรียญแบบนี้นะทุกคน800เหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถลองทำดูได้นะทุกคนลองทำดูได้นะ นี่ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการแลกเหรียญนะทุกคนการแลกเหรียญของเรานะครับ การแลกเหรียญนะครับก็จะมีบัตรธนาคารแล้วก็กระเป๋าตังค์นะทุกคนกระเป๋าตังค์ตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นของ True Money หรือเปล่านะผูกกระเป๋าเฮ้ยมีการผูกกระเป๋าด้วยอ่ะทุกคนนี่สำหรับคนที่จะแลกนะครับสำหรับคนที่จะแลกนะครับให้เพื่อนๆกดที่ผูกกระเป๋านะ แบบนี้นะหลังจากนั้นนะครับกดที่ผูกกระเป๋าสตางค์นะครับ หลังจากนั้นนะ กดที่ True Money นะทุกคน True Money นะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกชื่อเข้าไปนะครับตรงนี้ ทำการกรอกชื่อ แล้วก็นามสกุลของเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนตัวด้านล่างนะครับบัญชีกระเป๋าเงินนะครับบัญชีกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับก็จะเป็นการใส่เบอร์นะทุกคนเป็นการใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับเป็นเลขบัญชีไม่ใช่พวกเบอร์ของเราดิเป็นเลขเบอร์ของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมใส่ให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับ นี่นะทุกคนหลังจากที่ผมทำการใส่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะหลังจากนั้นนะครับกดยืนยันการผูกมัดนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้ของเรานะครับหลังจากนั้นกดออกนะครับกดออกนะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋าตังของเรานะครับถ้าเรากดถอนนะครับมันก็จะขึ้นของเราขึ้นมานะครับก็ลองทำดูได้นะทุกคนผูกไม่ยากนะทุกคนผูกไม่ยากนะครับแค่บวกเพิ่มตรงนี้นะทุกคนนี่ บวกเพิ่มตรงนี้นะครับเป็นกระเป๋าตังของเรานะ นี่การถอนนะครับสูงสุดนะ100,000นะทุกคน 140,000 คะแนนนะครับก็จะได้รับ150 บาทนะทุกคนโอ้โห โคตรเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะมาถอนให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนว่าถอนแล้วมันจะเข้าไหมนะทุกคนแล้วก็มันจะกี่วันเข้านะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกแล้วกันนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการเชิญเฮ้ยตัวนี้สามารถทำการเชิญได้นะทุกคน สามารถทำการเชิญได้นะเชิญนะครับจะได้รับ 5,000 นะทุกคน 5,000 เหรียญนะทุกคนหลังจากการเชิญนะ ให้ทำ2ข้อเสนอสำเร็จนะครับคุณก็จะได้รับ 5,000 10 เหรียญนะทุกคน 10% นะทุกคนนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรนะทุกคนไม่เสียหายอะไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับถ้ามีของ iOS นะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับคนที่อยากใส่นะครับของรหัสของผมนะครับก็สามารถใส่ได้นะทุกคนสามารถใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะ สำหรับสายฟรีที่ไม่อยากชวนเพื่อนนะครับสายฟรีที่ไม่อยากชวนเพื่อนนะตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมกดที่อันดับให้เพื่อนดูก่อนนะเดี๋ยวโอ้ไม่มีอะไรอ่ะทุกคนไม่มีอะไรนะ สำหรับสายฟรีนะทุกคนที่ไม่อยากชวนเพื่อนตรงนี้เดี๋ยวผมลองวิเคราะห์ดูก่อนนะทุกคนว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสนานไหมนะทุกคนที่เพื่อนๆจะเล่นนะทุกคนแล้วก็จะได้กลับมาเร็วๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะ ควบคู่ไปกับตรงนี้เลยนะครับดูจาก สถานการณ์ตรงนี้นะทุกคนหรือการหาเงินตรงนี้แล้วนะทุกคนมันจะมีอยู่แค่ แบบเดียวนะทุกคนมีแค่แบบเดียวนะครับก็คือ ไม่ใช่แบบเดียวดิ2แบบนะทุกคนมีอยู่2แบบนะครับก็คือ ผนังอื่นๆแล้วก็ทั้งหมดนะทุกคนตรงนี้นะพูดรวมๆแล้วก็แบบเดียวนั่นแหละทุกคนก็คือมันจะให้เราทำการเล่นนะทุกคนหรือเราทำการโหลดนะเดี๋ยวผมกดที่ Go ให้เพื่อนๆดูนะพวกนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนเหรียญที่เพื่อนๆจะได้รับนะทุกคนจำนวนเหรียญที่เพื่อนๆจะได้รับนะ ถ้าเพื่อนเล่นเลยทุกคนนี่ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลา ไม่ถึง2อาทิตย์นะผมคิดว่านะไม่ถึง2อาทิตย์นะพวกนี้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆ กดมาที่ดาวน์โหลดนะครับนี่เห็นไหมมันจะเขียนบอกว่าใช้ได้เฉพาะการดาวน์โหลด Lazada ครั้งแรกเท่านั้นนะครับพวกนี้นะครับเปิดและเล่น60วินาทีนะครับมันจะปลดล็อกเห็นไหมจับภาพหน้าจอแล้วอัปโหลดนะครับเพื่อนๆจะได้รับ 3,560 เหรียญนะครับ จะได้มากนะทุกคนเพื่อนต้องสะสมให้ถึงเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูให้ถึง 49,000 เหรียญนะทุกคนพวกนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองทำได้นะทุกคนผมคิดว่ามันไม่ยากนะทุกคนมันไม่ยากนะทุกคนผมคิดว่า โหลดแป๊บเดียวเองนะทุกคนเราก็ทำการแคปหน้าจอแล้วก็ทำภารกิจผมคิดว่ามันน่าจะง่ายนะทุกคนคิดว่าน่าจะง่ายนะครับพวกนี้นะนี่เห็นไหม ก็จะเหมือนกันนะทุกคนเราก็ได้ เร็วแล้วนะทุกคนตั้ง 5,000 เหรียญนู่นแหละทุกคน 5,000 เหรียญนู่นแหละนะ นี่นะครับผมคิดว่าสายฟรีที่ไม่ชวนเพื่อนผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่เราจะได้เร็วไม่เกิน2อาทิตย์นี่แหละทุกคนนะจากการคาดเดาของผมนะที่ผมเคยเล่นแอปอื่นๆมานะตรงนี้นะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะง่ายนะทุกคนน่าจะง่ายถ้าใครอยากลองเล่นนะส่วนชวนเพื่อนตรงนี้นะชวนเพื่อนตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำการกดออกได้เห็นไหมกดออกจาก คล้ายๆว่ากดออกจาก การล็อกอินแล้วก็เอารหัสเชิญของตัวเองนะครับมาใส่นะครับเพื่อนๆจะได้รับ 5,010 คะแนนแบบนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้นะทุกคน หวังว่าจะไม่โดนแบนนะทุกคนหวังว่าจะไม่โดนแบนนะจาก การวิเคราะห์ดูแล้วนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับหรือถ้าใครลองทำแล้วโดนแบนนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับตรงนี้นะ เพราะการเชิญเพื่อนตรงนี้มันค่อนข้างที่จะได้เร็วนะครับสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะๆก็ลองทำดูได้นะทุกคนลองทำดูได้นะครับ ก็จากผู้ใช้เหมือนผมเองนะทุกคนเพื่อนๆก็ใช้เหมือนผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พูดตรงๆกันไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรจะปิดบังนะครับตรงนี้โอเคนะถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกัน แล้วก็เป็นรหัสเชิญนะ ถ้าใครอยากใส่นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับ 500 เหรียญนะครับ เพื่อใช้ในการแลกนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ